อัปเดต iOS 14 แล้วจะดู YouTube ไปด้วยเล่นแอปอื่นไปด้วยทำยังไงอะ แบบที่ไม่ต้องสมัคร YouTube Premium อะดูคลิปนี้เลยครับ มีคำตอบให้แน่นอน รับรองไม่ผิดหวัง ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ วิธีเล่น YouTube และเล่นแอปอื่นไปด้วยเนี่ยทำได้ทั้ง iOS และ iPadOS เลยนะครับ ไปดูกันเลย ขั้นแรกเปิดเบราว์เซอร์ Safari แล้วพิมพ์เข้า YouTube เลยครับ กดไปที่ AA 2 ตัวนี้เลย มันจะมีแท็บให้เราเลือก Request Desktop Website ก็คือมันจะเปิดเป็นโหมด Desktop เนี่ยแหละ เหมือน PC Notebook เรา แล้วก็ไปหาวิดีโอที่คุณต้องการดูเลยครับใน YouTube กดดูเต็มจอด้วยนะ แล้วก็สังเกตมุมซ้ายบนเนี้ย เลือกสัญลักษณ์นี้เลย มันจะเป็นการย่อหน้าจอ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันสัญลักษณ์มันต้องบอกประมาณไหน เอาเป็นว่าดูรูปภาพเลยแล้วกัน เท่านี้นะครับ มันก็จะย่อวิดีโอของคุณแล้ว จะไว้ตรงไหนของหน้าจอก็ได้ แล้วก็สามารถไปเปิดเล่นแอปอื่นได้สบาย ไม่ยากเลยใช่ไหม ดูตัวอย่างสิ ผมก็ลองแล้ว ใครสนใจผมว่าลองทำดูกันได้นะครับ ใครทำแล้วได้ไม่ได้ยังไงมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจดาวน์โหลด iOS 14 เนี้ยปล่อยให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับ ที่บนเครื่องของคุณเลย ถ้าจะเป็น iPad ก็ iPad OS นะครับ ตัว 14 เหมือนกันปรับดีไซน์ได้เยอะมาก ผมแนะนำเลยนะ ต้องโหลดมีฟังก์ชันเด็ดๆเยอะดูสิ สามารถเขียนได้บนหน้าจอ แปลงตัวที่เราเขียนนะตัวอักษรที่เราเขียนให้เป็นเทคได้ง่ายเลย สุดท้ายก่อนจะลากันไปผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ iOS 14 มันเด็ดมาก หากมีข้อเสนอแนะอะไรที่อยากจะบอกพวกเราคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว